หยังกะซ่างอยู่ในที่หมักหมม อยู่ในที่ซ่อนเร้นเหม็นอับทั้งนั้น แล้วสมาว่าบ่เหม็น เถียง ขอเถียง <laughs> เจ้านั่งเครื่องบินจากเมืองไทยมาสวิตเซอร์แลนด์ นั่งจากสวิตเซอร์แลนด์ไปเมืองไทย ไปนั่งเข้าส้วมเยี่ยวนี่ เขาก็สินั่งลงต่อ ติดกลิ่นขึ้นมาทางเทิงพี้ เอ้ย ลองเบิ่งสั้นแหล่ว บ่เชื่อจักเทื่อเด้สาวตุ้ม <laughs> สวัสดีครับผู้บ่าวรุ่นน้อง ยายยุพินเพิ่นว่า พี่นางสวัสดีครับ ว่าซั่นจ้า มักบ่าวรุ่นเอื้อยพิณแคน กระท่อมพิณแคน มักสาวรุ่นเอื้อยดีค่ะ ว่าซั่น นางหยินเพิ่นว่า ลาวมักไผบุ สาวตุ้มก็เป็นฮูปสงสัยอยู่ คนเฮานี่มันต้องมีพื้นฐานเด้ ว่ามักสาวรุ่นเอื้อย มักเมียเขา มักผัวเขา มักบ่าวรุ่นน้อง อิหยังจั่งซี้นะ มันต้องมีความในใจนะ มันจั่งสิว่าจั่งซั้นหั้นนะ มักสาวรุ่นเอื้อยดีค่ะ ว่าซั่น หากมีใครคนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยน เปลี่ยนแปรไป จากใจที่คลายดวงใจให้หวั่น สาวไทยยายยุพินของหัวใจประคับประคองมาสองเทื่อเนาะ อ่านตั้งแต่สติกเกอร์ อ่านถืกบ่ถืก อ่านไปทั่วทีปทั่วแดน แม่นบ่ล่ะ จั่งหัว เออ ข้อยเบิดกลิ่นแล้วว่าซั่น โอ้ย ขอเถียงเส้นเอ็นพึง <laughs> เบิดปานใดมันก็มีคือเก่า ตั้งแต่ตีนใส่ถุงเท้าไว้ ถอดออกก็ยังเหม็นเด้ พ่อบ่ บานอยู่เบิดมื้อยังเหม็นเว้ย <laughs> โอ้ยเนาะ บ่หุบหน้า ยังเหม็นเว้ย <laughs> โอ้ยเนาะ อันนี้ขนมแหนบอยู่ในหม่องลี้ลับออกกะดอ บ่เหม็นสิไปไส ข้อยว่าสิไปอาบน้ำผู้บ่าวรุ่นนั่น สองคนนี่มักกันคักๆ เลยสู ข้อยว่าเด้ ข้อยเป็นฮูปสงสัยอยู่นะ มักบ่าวรุ่นน้อง มักอ้ายกระท่อมลาวสิต่อยพิณเจ้า <laughs> มักบ่าวรุ่นน้องลาวสิต่อยพิณเจ้าเด้ ยายยุพิน ลาวแฮงหิวอยู่ ลาวว่าลาวโสดมาเหิงล่ะ มันลาวมักเจ้านี่บ่ บัดใด ลาวสิลงหัวอยู่ <laughs> โอ้ย บ่ทันแล้วบ่ ห่วย บ่แล้วก็บ่ได้เสียค่าเช่าดอก ยายไพ สาวตุ้ม มันหลายเนาะ มันสิแล้วจั่งใด บ่ได้เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟั่งเด้ ของคนเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว เฮ็ดไปนำ เว้าไปพร้อม ป้อยคนไปนำ จิบไปพร้อม เพี้ย โจกอยู่ทางข้างไป บ่คือ ว่าหน่อไม้สร้างไพก็บ่แม่น ว่าหน่อไม้หวานก็บ่แม่น แต่ว่าเธอหั้นบ่ขม อันเธอหั้นก็มีขน ก็คันอยู่ใบมันน่ะ แต่ว่าอัน คืออยู่เด้ ลาวก็มีเมียแล้ว เว้าบาปลาวหลาย ลาวสามารถสิมีเมีย ก็ลาวนั่นตั๋วเว้าเองว่าลาวบ่มีเมีย เมียลาวไปเมืองนอกบ่แม่นหรือ เมียลาวไปเอาผัวฝรั่งบ่แม่นหรือ กระท่อม นั่งอ้าคักหลาย ลมแฮงแรง มันสิแห้งเด้ มันสามารถสิแห้ง พี่ศพมันใหญ่อยู่ โอ้ย คันแทนามันใหญ่ เทิงลมเทิงน้ำบ่เข้า <laughs> ยายยุพิน สวัสดีค่ะ จากฉันรู้ควรรักเธออย่างไรเนาะ จ่อยๆ คือเจ้านั่น แคมน้อยๆ มันก็สิแห้งอยู่บ่จักแล้ว โอ้ย สาวตุ้มแคมนะ คือกันกับเพลงเขาร้อง โอ้ย คันแทนาน้องคือใหญ่คักแท้ หน้าทงน้อยๆ ก็ขาดคนดูแล อย่าไปจับเด้อ ว่าซั่น อย่าไปจับหยังอีก โอ้ จับหมีนี่บ่ โอ้ ก็จับนั่นแหละเนาะ ของเจ้าของ ยามกลางคืนก็กล่อมเธอนอนเด้ มือก็บ่ล้าง โอ้ย ก็คาส่งอยู่ มือบ่ล้างก็สิเป็นหยัง ตั้งแต่เฮาหมีบ่ล้าง ผู้ชายยังเต้นใส่นั่นเด้ <laughs> เอ้ย